พูดถึงว่าเราเจอเพื่อนแล้วทีนี้เราก็เล่นยากนะทีนี้ เธอชอบใคร เธอชอบคนนี้หรือว่าคนนี้ คนนี้ ตบนะ ตบนะ มีเรื่องกันได้นะ คนนี้แฟนเรา คนนี้ ใช่ คนนี้แฟนเรา เพื่อนกัน เพื่อนกัน คุยกันรู้เรื่องแบบเนี้ย เราคุยกับคนปกติจะไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าคุยแบบนี้เรารู้กัน โอเค เดี๋ยวไปหาแฟนดีกว่า จะไปหาแฟนแล้วเธอก็นั่งลงด้วยนะ รู้ไหม แค่
เจ้าฟังข้าไว้ให้ดี
เสียใจ
เจ้าอุตส่าห์ตามข้ามาถึงนี่ แต่ข้าไม่ใช่คนรักของเจ้า
อ่อนใจ
ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้ มันมาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง เพราะว่าข้ามอบให้หญิงคนหนึ่งคืออินทิรา
ไม่ตาย
ข้าไม่รู้ว่าเพราะอะไร เจ้าจึงต้องมาตามหาข้า
ไม่ตกใจ
และเพราะสิ่งใด แหวนวงนี้จึงมาอยู่ที่เจ้า ข้าคงจะรับรักเจ้าไม่ได้ และขอให้เจ้าจงกลับไปเดี๋ยวนี้ เพราะว่าที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของเจ้า
จะช็อกไหมเนี่ย
ข้าไม่มีเวลา ที่จะมาพูดคุยกับเจ้า
กระเด็นออกมา
สุดท้ายนี้ข้าอยากจะบอกว่าผู้หญิงที่ข้ารัก มีเพียงคนเดียวเท่านั้น คืออินทิรา ไม่ใช่เจ้า ดำดงเจ้าจำไว้
ไปก็ไป ยื้อให้ถึงที่สุดเพื่อน คนดีที่รอคอย
ดำนง เจ้าฟังข้าไว้ ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียว คืออินทิราเท่านั้น ไม่ใช่เจ้า
ประจันหน้าเลยลูก
ดำดง
เอาแบบเนี้ย
ทรงนี้ไม่ยอมด้วยมึงเอา
ขบเหงือกตีทำไม
เก่งตามจนตะคริวกินแล้ว
เหมือนเจ้าอาวาสช็อก
<laughs>